Schau, wie schön an. Da hinein.
ทางลงภูเขาพี่น้อง <laughs> คนลงไปอยู่พุ่น ป่านี่ก็งามอยู่เห็ดพี่น้อง ขาไหม แต่ใหญ่ๆพี่น้องมึงไง ขาเพิ่นไหม งามงาม นี่ แต่งามงาม มึงไงพี่น้อง เฮ็ดมือนี่ไหม วันเสาร์
Duck you.
มันนี่ไว้มันใหญ่บ่ถ้ามาเก็บเอาอาทิตย์หน้า เก็บเอาหมูมันใหญ่ก่อน เก็บเอาหมูมันใหญ่ งามคักพี่น้อง นี่มันหน่อย อาทิตย์หน้าค่อยมาเก็บเอาใหม่ ไว้มันใหญ่ งามงามพี่น้องเฮ็ดมึงเนี่ยขามันแม่ มาปลาใหม่แม่ ปลาเก่าอยู่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนสุดแม่พี่น้อง ขึ้นมาสูงสูงแม่มึงเนี่ย อ่อนซ้อนขามัน
Zwischendrin Birken. Birkenbäume.
มึงเนี่ยดอกนี่พี่น้อง ขามัน นี่นะพี่น้อง เห็ดปลานี่อีหยังจะมางามผักแต่มึงเนี่ยพี่น้อง มันแต่อวบอวบ อ่อนซ้อนเห็ดปลานี่ ขอยบ่เคยขึ้นมาหอดผีแม่พี่น้องขอยบ่เคยแวะมาทางนี้แม่ขอยไปแต่ทางเก่าข่อยเนาะ เนี่ย จังงามงาม นี่พี่น้อง งามงามพูดล่ะเห็ด พูดล่ะ ขอทายไว้บ่พี่น้อง เก็บ งามคักเห็ดป่านี่ หมู่น้อยๆกะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า <coughs> ส่วนพ่อใหญ่มาขึ้นมาเก็บเอามันงาม หมู่มันน้อยๆเก็บเอาแต่หมู่ใหญ่ๆ พี่น้อง งามคัก อ่อนซ่อนคักงามคักป่าใหม่นี่ ไง ไงพี่น้องงามงามเห็ด จังได้งามกระดอกกระเดียคักแท้ข้อยเพิ่งจะเห็นเห็ดอันนี้งามคักนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ขาเห็ดแหม <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> มาเข้าป่าอีกแล้ว มานั่งกินกาแฟกันพี่น้องนั่งกินกาแฟแล้วก็
Und Schokolade, Schokolade.
สิเข้าเก็บเห็ด
<laughs>
จะกาแฟพี่น้อง
So, wenn da was drin.
กินกาแฟกับขนม เฮ็ดกาแฟมาให้พ่อใหญ่กิน พ่อพ่อใหญ่ย่างบ่เมื่อย พ่อใหญ่อั่นกินไปแล้วแก้วหนึ่ง กินกาแฟพี่น้อง
Die Frauen sind schon super. Die denken an alles.
มาป่าเห็ดใหม่พี่น้องเห็นพ่อเห็ดแล้วมีแต่งามๆพี่น้อง เห็ดมีแต่งามๆมีแต่อันขาอวบๆแต่ป่าเก่ามันอยู่ข้างล่าง อันนี้พาขึ้นกันขึ้นมาภูสูงๆนะพี่น้อง มื้อนั้นว่าสิย่างขึ้นมาหมอกมันหลายก็เลยบ่ได้ย่างขึ้นมา มื้อนี้ก็เลยชวนพ่อใหญ่ว่าเออมื้อนี้มีแดดเฮาย่างขึ้นไปสูงๆมึงบ่พะนะเออพ่อใหญ่ว่าย่างก็ย่างก็เลยพากันย่างขึ้นมาพี่น้อง
Ja.
นายกินหลายข่อยนอนบ่หลับ
Ran, schau, ran. Schau meinen Bauch, schau.
<laughs>
<laughs> Hör auf! Der muss weg.
เรียกบ่ได้แล้วเจ้า <laughs> เฒ่าแล้ว ไปเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง เห็ดหลายคักป่าใหม่ ป่าเก่าอยู่ข้างล่าง อันนี้ย่างขึ้นมาข้างบน ข่อยมาเลาะเบิ่งนะ ข่อยเห็นหมู่เห็ดหลาย ข่อยเลยบอกพ่อใหญ่มามาพ่อใหญ่ข่อยพ้อหมู่เห็ดแล้ว เจ้ามานั่งกินกาแฟ
Das kommt vom guten Thai-Essen. <laughs>
ไปเก็บนำกันพี่น้อง เก็บเห็ดนำกัน เห็ดงามๆหลายพร้อม พี่น้องหมู่เห็ด เก็บเห็ดนำกันมื้อนี้เอาขากล้องมานำ มีแต่งามๆเลยพี่น้อง นี่หลายหลายพุ่นเป็นสายไปทางพุ่นแล้วก็เป็นสายไปทางพุ่นพี่น้อง งามคักเห็ดป่าใหม่นี่ ขอไปเก็บมาแล้วหมู่หนึ่ง มึงเลือกพี่น้อง
So. Jetzt ist fertig. Okay? Ui, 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 Randi kann nicht zumachen.
งามคัก
<laughs>
ตัดขาไปพร้อมพี่น้องยังคอยบ่ได้อันนั้น
Dann, du hast verloren, gell? Deine Haare.
What? โอ้ แนวมัดผมเฮีย ผมมันมัดผมบ่ค่อยอยู่ ผมมันมันงาใหม่ งาใหม่บัง นี่มันเถาเริ่มเปียแล้วดอกงาม เห็ดป่านี่งาม ขามีแต่ใหญ่ๆ ปานเห็ดมันปูล่ะพี่น้อง งามคัก ขามีแต่ใหญ่ๆงามๆ ให้พ่อใหญ่นั่งกินกาแฟกับขนมก็ก็สิเรียกเอาแต่ม่วน มันใหญ่ๆแน่ พอเห็ดมันหลาย มันเรียกได้ มันหนาวแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดมันกะสิหนาวนำแน่ อากาศมันหนาว
Gehen, gehen.
Schön.
เห็ดงามอีหลีพี่น้องป่านี่เบิ่งแหน่ขามัน ส่ำเห็ดมันปูอะโลดเบิ่งแหน่ ขามัน เก็บไปตากแดดไว้หลายๆ หมู่เดียวก็สิได้เต็มกะตาแล้วหมู่นี้มันเปื่อยพี่น้อง เปื่อยมันก็ มันหนาวเนาะ เบิ่งขาเห็ดเด้อพี่น้อง <laughs> ข้อยละออนซอน เห็ด
Na, das geht nicht. Das mache ich so. Das mache ich so.
หมู่เดียวก็สิเต็มแล้ว
So. Dann so. Dann danke. Du hast sehr gut vorgesorgt für mich. Das, das ist aber ran. Das ist nichts sweet, gell?
Ja.
Mit Butter.
อ่อนซ้อนคักพี่น้อง แต่งามงาม
Schau dir das an. Ha? Aber die, die in Tirol sind's nicht. Die, weißt, die, die,
Ja, schön.
ja. Aber die wachsen auch so zusammen, gell?
Ja. ขึ้นมาสูงสูงเห็ดงามค่ะพี่น้อง นี่ งามงาม Schön.
พี่น้องมันเป็นสายไปทางผุนนี่ตางามๆพี่น้องมันเลยไปทาง
So viel. Gut dran, gut.
ย่าฟีน
Ja, gut.
หมู่เดียวเต็มตะกร้า
<laughs> Müssen wir nichts gehen.
อย่านึกเกณฑ์
<laughs>
หมู่เดียวเต็มตะกร้าเพราะว่ามันไม่มันมีแต่ดอกใหญ่ๆเรียกเอาแต่ม้วนใหญ่ๆเดี๋ยวม้วนนี่ถ้ามาเก็บอาทิตย์หน้าถ้าอากาศมันดีมีแต่ขาใหญ่ๆแม่พี่น้องมีแต่งามๆเพราะว่าพ่อใหญ่ว่าข่อยนอนก่อนเด้อพะนะ <laughs> นอนโหลดนะข่อยพ่อเฮ็ดหลายปะนี่บ่ต้องย่างเก็บหมู่เดียวได้กลับบ้านแล้วก็สิเรียกเอาแต่หมู่ใหญ่ๆหมู่น้อยๆข่อยบ่เอาหลายเรียกเอาแต่หมู่ขาใหญ่ๆงามๆมื้อนี้มื้อนี้เรียกได้จ้าพ่อใหญ่นอนอีหลีแต่ละพี่น้องเฮ็ด
Wenn jetzt die Sonne dort untergeht,
หมู่เดียวเต็มตะกร้า
na, die Sonne dort aufgeht,
บ่ต้องย่างเมื่อย
dann sind wir jetzt da im Osten.
เรียก เอา หมู่น้อยๆหมู่นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
Im Osten, die Sonne geht so, so. Dann ist da der Osten. Dann ist dran. Da ist Thailand.
จ้ะ
Da.
เฮ็ดหลายป่านี่แถมมีแต่งามๆอวบๆ
Ui, wer ist das?
ถ้าไปอินเทอร์เน็ตอะ
Hä?
สูงก็ยังมีอินเทอร์เน็ตอยู่บ่
Ich bin jetzt da herum, geht ja nichts. Bruno, spielen Quiz.
พี่น้องบ่ต้องย่างเมีย วางเดียว มีแต่งามๆพร้อมพี่น้องเบิ่งเนี่ย สวยรวยอยู่ งามคักงามแน่เบิ่งเนี่ย ขาสวยรวยอวบๆแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอีหยังจะมางามคักงามแน่